ว่าไงเพื่อน เรานี่คือมหาโจร
ในนามของคุณโจรเสือดาว
ดับ
ออกปล้นที่ใดก็มีแต่คนกลัว พวกเราคือโจรเสือดาว
ดับ
เฮ้ยมึงไปเปลี่ยนชื่อไป
ทำไมอ่ะ
เวลาออกปล้นเนี่ยมันต้องออกปล้นคู่กันแล้วเวลาประกาศชื่อเนี่ยมันฟังดูแปลกๆไงไม่รู้
ก็พ่อเสือดาวเขาเป็นคนตั้งให้กูเพื่อน
เสือดาว
ดับ
น่ะ กูจะดังกี่โมงเนี่ย
ชื่อนี้ไม่ดีอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงนี่
เอาในเรื่องมาดิ อย่าไปเคิมตามเขาสิ
กูอยากเต้นว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเต้นเราต้องออกปล้นก่อนค่อยไปเต้น
มึงเปลี่ยนชื่อเลย
ให้กูเปลี่ยนชื่อ
ชื่อมันสั้นไป
ไอ้ดับนี่ไม่ดี
ต้องทักสองพยางค์เดี๋ยวกูตั้งให้
สองพยางค์ชื่ออะไรดี
ชื่อใหม่มึงชื่อนี่เลย
ชื่ออะไร
ดวงดับ ดีขึ้นมาหน่อย
มีดวงแต่ก็ดับเหมือนเดิม
ชื่อนี้แหละ FC พี่ก้าวชอบ เชื่อสิ
ดวงดับ ฝากดวงดับไว้อ้อมใจของ FC ด้วยนะครับ นี่เพื่อนแต่กูบอกให้นะตอนเนี้ยซ่องโจรเราเนี่ยกำลังจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันมีโจรอยู่คนคนหนึ่งเนี่ย มาสมัครเข้าใจไหม
ใครวะ ใครมันจะมาสมัครอยู่ในซ่องโจรเรา
มันอยากจะเป็นโจรเหลือเกิน
แสดงว่าชื่อเสียงขุนโจรเสือดาวเนี่ยเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว
ใช่
มันคงจะอยากหล่อเท่เหมือนกูสินะ ถึงมาสมัครอยู่ที่ซ่องโจรเรา
เอางี้
กูอยากจะรู้มันอยู่ไหนว่ามาดูหน้าหน่อยดิว่ามันพอจะเป็นโจรได้หรือเปล่าคุณสมบัติมันเนี่ย
เดี๋ยวจะเรียกไอ้คนนี้ออกมาต้องไอ้นี่ academy ลองทดสอบมาก่อน
ออดิชั่น
ก็มันเป็น academy โจรไงมันต้องเริ่มจากตรงนั้นก่อนเพื่อน
มันต้อง audition ก่อน audition ผ่านแล้วค่อยเป็น academy
มันยังเด็กเล็กนักไม่รู้มันจะเป็นโจรได้หรือเปล่า
ไม่เอา academy เอาเป็นเดอะสตาร์แทนได้ไหม
อ่ะได้เดี๋ยวเรียกออกมาเลย
ไปเรียกมาดูเนี่ยมันเป็นใครกันวะไอ้หนุ่มคนนี้อยากจะเป็นโจร
ไอ้หนุ่มน้อยออกมาหน่อยสิ
ขอเสียงต้อนรับน้องเก้านพเก้าหน่อยจ้า
ในเมื่ออยากจะเป็นโจร
มาแล้ว
โล โลโล
โอ้ นี่มาสมัครเป็นโจร ฟังเสียงร้องกันก่อนครับ
มันมายัง
มาแล้ว เขาเดินสโลไปไหนเนี่ย
วันนี้เสือ ใจกล้า เราจะมาปล้นใจ ไม่ว่าสิงเหนือ เสือที่ไหน เสือก้าวก็ไม่ ไว้วัน ศรรามเสือเก้า ถามหน่อยเถิดหนอ ใครรูปหล่อกว่ากัน
เฮ้ย
เป็นไง
กูถามหน่อย
ว่าไงเพื่อน
ให้มันกลับไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
กูหมองไปเลยเนี่ย
เพื่อนอย่าไปหยองเนี่ยเราเป็นหัวหน้าซองโจร
ไม่เป็นไรหรอกสามคนเนี่ย มึงแก่ที่สุดอยู่แล้ว
เราไม่คิดว่าเราแก่ที่สุด
โอ้ย เฮ้ยเนี่ยเหรอไอ้หนุ่ม
ดัง
จะมาสมัครอยู่ในซ่องโจรของเราเสือดาว
ครับ
มีชื่อว่าอะไรวะ
เสือเก้าครับ
โอ้ยเสียงสั่นเลยแสดงว่ามันกลัวกูแน่
เปล่าครับ
มันตื่นเต้น
ๆกูดูโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงเป็นโจรยังไงใครก็กลัวเพื่อน
<laughs>
<laughs> ลองหัวเราะแบบโจรสิ มันหัวเราะ และหน้ามันยังหวานเลยเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวรับรางวัลก่อนไหนรางวัล
รับรางวัลก่อนนะครับ
มีไหมครับรางวัลให้ เสือเก้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังกันสักนิดนะครับ
โอ้โห เฮ้ย โอ้โหมัน